วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกมปิดตาวาดภาพวาดรูปกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าเราจะเพิ่มความยากขึ้นนิดหนึ่ง โดยที่เราจะเปลี่ยนจากสถานที่นะคะ เป็นของกินหรืออาหารนั่นเอง นิ้วไหน ยูฉลาด
นม นม
ใช่ ยูฉลาดมากโดยการที่แบบวาดวัวก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล大家好欢迎大家观看
จีนเจนจ้าน
จีนแจ่ม จ้านตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับเพชรธนัธพร อนันต์ธนาเกษมแล้วก็
สวัสดีครับเดวิดนะครับ
อ่าตอนนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมสนุกสนุกกันอีกแล้วค่ะทุกคนอ่าพี่เดวิดจำได้ไหมก่อนหน้านู่นที่เราแบบมีป่ายป่านมีกระดานสีขาวอยู่กับเรา ตอนนั้นเราทำอะไรกัน
อืม เราทางว่าลูกที่เป็นสถานที่นะคะอืม
อ่าใช่ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกมปิดตาวาดภาพวาดรูปกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าเราจะเพิ่มความยากขึ้นนิดหนึ่ง โดยที่เราจะเปลี่ยนจากสถานที่นะคะ เป็นของกินหรืออาหารนั่นเองอ๋อ
โอเคอืม
เป็นโอเคที่แบบว่า <sighs> เธอเธอเอาฉันมาทำอะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ
<laughs> โอเค
ดูเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าสถานที่กับอาหารอะไรจะวาดยากกว่ากันอืม
อืมโอเค
มามาเริ่มกันก่อนเลยว่าใครจะเริ่มก่อนด้วยเจียนเตาฉือโทปูโอ
เหมือนเดิม 石头布โอเค
เค
剪刀石头布
เนี่ยทำไมอ่ะ แค่ครั้งนั้นน่ะ แค่แค่ตอนนั้นพี่เดวิด
โอเค I maybe I
จะจะเปลี่ยนมาใช้อันนี้
อืม
โอเค เพชรก็จะตอบใช้อันนี้
<laughs> โอเค
เออ โอเค งั้นเดี๋ยวเพชรเริ่มก่อนใช่ไหม ทุกคนเพชรรู้แล้ว มันยากกว่าจริงๆด้วย ยากกว่าแบบสถานที่ตรงที่แบบ มันเป็นอาหารชนิดเดียว เราจะต้องดึงเอกลักษณ์อะไรออกมาสักอย่างทำให้เรารู้อะแต่อันนี้มันเป็นของสิ่งเดียวอะ
อืม อืม
เพชรจะพยายามค่ะ นี่นะคะ นึกออกไหมเพชรนึกอะไรไม่ออกแล้วว่าจะวาดอะไรดีอะสิ่งเหล่านี้คืออะไรคะ
ผัก
ถูกต้องเก่งมาก
จริงๆเราจริงๆไออยากพูดเป็นผักอยู่แล้วแต่ว่าตอนแรกไอคิดว่าเป็นอาหารที่ ที่อยู่เสิร์ฟได้แล้วอ่ะไม่ใช่ original ขนาดนั้นเออก็เลยคิดคิดว่าเอ๊ะเป็นซุปเป็นซุกี้หรือว่า
อ๋อ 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 อืม
เอออะไรไหมจริงๆว่าดีว่าดีนะ
อ่ะ อุ้ยก็วาดดูเรื่องอยู่นะ
ใช่
แต่ว่าตรงกลางน่าเกลียดมากเลย
ตรงกันนี้ปะ
เออมันคืออะไร
ตอนแรกไอคิดว่าเป็นเกี๊ยว
เขียว <laughs> อันนี้ก็คือมะเขือเทศเออ
มะเขือเทศ อ่าถ้าที่ไต้หวันเราจะเรียกว่า番茄
อืมอืม
ที่จีนส่วนใหญ่คนจะบอกว่า西红柿
เออซีฮงชื่อแต่ถามว่ามีคนเรียกฟันเฉียไหมก็มีนะอย่างเช่นแบบซอสมะเขือเทศฟันเฉียเจียง
อ่า 西红柿เนาะ อ๋อซอสมะเขือเทศเอออ๋อ
<laughs> ใช่ใช่
อืม
อันนี้ดูออกไหมอันนี้คืออะไร
แครอทอ่ะ 红萝卜
อ๋อใช่หูหลัวปัว
胡萝卜อืม
อืม เฮ้ยนี่เพชรก็เก่งอยู่นะทุกคน
ใช่ใช่
เออ
โอเค
มา
my turn
ป่ะ your turn เดี๋ยววอลลบให้
อืม
มา
โอเค เป็นอย่างนี้
กลมๆมีตาด้วยเหรอ
อือฮึ
ทำไมของกินมีตาล่ะ น้องเอ๊ะ น้องวัว
อือฮึ
นิ้ว นิ้วไหน อ้า ยูฉลาด
นม นม
ใช่ยูฉลาดมากโดยการที่แบบวาดวัวก่อน
<laughs> ใช่
พอวาดวัวปุ๊บก็รู้เลย
อยู่ก็เก่งเร็วมาก
เออ เออใช่เฮ้ยแต่ถ้าสมมติเป็นเพชรอะนิ้วนายอะวาดมาก่อนอย่างแรกคือสี่เหลี่ยมกล่องนม
<laughs> โอเคจริงๆอ๋อ
<laughs> แต่ยูฉลาดนะ
อันนั้นแต่เดาว่าเป็นอ่าผลไม้
น้ำผลไม้อะไรเงี้ย
<laughs> น้ำผลไม้
<laughs> เฮ้ยเก่งมาก
โอเคได้
เออ
นมภาษาจีนคือ牛奶
เหนียวไหน
อืม
ฉันอยากดื่มนม
我想喝牛奶
แล้วถ้าผักเมื่อกี้ล่ะผัก
我想吃青菜
我想吃青菜
青菜
我不想吃青菜
<laughs> ไม่ได้นะ
<laughs> 我不喜欢吃青菜
<laughs> โอเค
โอเค
เอา
เก่งมากครับ ไปเลยจ้าตัวนี้
ไข่ไก่
ถูกต้อง
เย่
ภาษาจีนคืออะไร
鸡蛋
จี蛋ถูกต้องจี蛋อ่ะเพชรวาดไก่สวยนะเนี่ยไก่ภาษาจีนเรียกว่า
อืม อืม 鸡
จี
อืม
ไข่
蛋
ไข่ไก่
鸡蛋
อ่าจี蛋
อื ม ใช่
ฉันอยากกินไข่ไก่
我想吃鸡蛋
เออ
อืม
โอเคค่ะ
โอเค
อ่ะนี่
สรุปของกินง่ายกว่าเนาะ
<laughs> ใช่ของกินง่ายกว่าเฉยเลยอ่ะ
โอเครู้ว่าแล้วนะ
เออ กลมๆอีกแล้ว <laughs> กลมๆมีตาอีกแล้วด้วย น้องวัวอีกแล้ว น้องวัวกลับมาหาเรือ
จบแล้ว
หนิว
อืม <laughs> ใช่
เนื้อวัวหนิวโร โอ้โห ทำไมไม่ง่ายขนาดนั้นน่ะ
ชอบดีนะ
เออ เออ
เหมือนเดิมแหละไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรเลย
เออเหมือนเดิมเลยแล้วคือหนีมองไม่เห็นจริงๆหรอหนีวาดแบบองศามันเป๊ะมากเลย
จริงเหรอ
กลม
<laughs>
เขา เออ อ่ะคำว่าวัวภาษาจีนคือ
โอเค เหนียว
เนื้อวัว
牛肉
ฉันไม่กินเนื้อวัว
我不吃牛肉
โอเค <laughs> มา
อืม โอเค
ชึบ มา สิ่งนี้นะคะ
ขวด
เออ
น้ำปลา
เออ
จริงเหรอจบแล้วเหรอ
ใช่ใช่ <laughs> ภาษาจีนคือ
鱼露
หยูลู่
อืม 鱼露
หยูลู่ ฉันอยากซื้อน้ำปลา
我想买鱼露
我想买鱼露
อืม
อืมเฮ้ยเป็นว่าน่ารักนะเห็นไหมมีปลาอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคนเห็นไหมมีปลา โอเค
โอเค
ตัวถัดไปนี่เลือกเองเลย
โอเค
มันมีหลายคำมาก
โอเค
อืม
โอเค เริ่มแล้วนะโอเค
อย่าบอกว่าเป็นกลมๆอีก <laughs> เห็นไหมกลมอีกแล้ว กลมสอง แก้ว
อือฮึ แล้วก็อ่ามีอันที่สอง
อ่าหุยนี่เก่งมากเลยน้ำผึ้งใช่ไหม
ถูก
นี่วาดรูปผึ้งแบบเหมือนมากแบบ โอ้ยนี่ไม่บอกนี่เหมือนลืมตาวาดเลยนะ วาดผึ้งแบบตอนแรกคือแบบ มองไม่ออกว่าดอกไม้อะไรวะ แต่พอแบบมันเริ่มมีขีดมีอือหือ
<laughs> มีอันนี้อ่ะ
ทำไมนี่เก่งจังเลยอ่ะ นี่
ขอบคุณค่ะ
เออน้ำผึ้งน้ำผึ้งภาษาจีนคืออะไร
蜂蜜
ฟงมี่
蜂蜜อืม
อ่าฟงมี่ฉันอยากซื้อน้ำผึ้ง
我想买蜂蜜
อืม 我想买蜂蜜
อืม ถ้าเราจะใช้蜂蜜ส่วนใหญ่เราจะใช้ใน เมื่อเราสั่งน้ำ สั่งน้ำที่เป็นเครื่องดื่มหรือว่าเป็น
อ่าฮะ
เป็นเป็นเครื่องดื่มที่อาจจะมีสุขภาพนิดนึงเขาจะใส่น้ำผึ้งให้ใช่ไหมเราก็บอกว่า我想要加蜂蜜
อ๋อ
不加糖ปกติถังอ่ะ
อืม
เป็นน้ำตาล
ใช่
เขาอาจจะไม่อยากกินน้ำตาลเขาอยากใส่น้ำเพิ่มแทน
อืม
เขาจะบอกว่า我想加蜂蜜
อ๋อ อ๋อปูเจียถัง
อืม 不加糖加蜂蜜เออ
อ่าโอเค
ใช่
ที่ไต้หวันคือแบบมีเติมน้ำผึ้งอย่างนี้ด้วยเหรอเพราะว่าที่ที่ไทยไม่มีเติมน้ำผึ้งอ่ะ
อ๋อก็ไม่ใช่ทุกร้านนะมีร้านเฉพาะที่เป็นร้านร้านที่ ร้านที่เขาจะส่วนใหญ่ใส่นมเลยแล้วก็เป็น
อ๋อ
ไม่น้ำผลไม้อย่างนี้เออเขาไม่อยากได้น้ำตาลอืม
อ่า อ๋อเข้าใจแหละ
ได้
โอเคมา
โอเค
ต่อเลยนะ โอเคตัวนี้นะ ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีอะ นี่คืออะไร
จาน
อืม
ไฟ
ไม่ใช่ไฟ
<laughs>
มันมันคืออันเนี้ย
เข้า
ข้าว
<laughs> โอเคโอเค
เออภาษาจีนคือ
饭
ฟ่าน
อืม
ฟ่านฉันอยากกินข้าว
我想吃饭
เอาเสียงชื่อฟ่านโอ้ยแค่จุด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 ปุ๊บรู้เลยเออเออ
อืม เออใช่เออ
ใช่แล้วถ้าสมมติว่าเป็นเส้นอย่างเงี้ยเรียกว่า เมี่ยนป่ะ
เส้นเมี่ยนใช่
อ่า
ใช่
ทีนี้你更喜欢饭还是面
อืมไอ
ชอบข้าวหรือว่าเส้นมากกว่าเป็นสายเส้นหรือสายข้าว
เป็น ไอชอบกินอ่ะ
ชอบกิน <laughs> อะไรก็ได้
<laughs> ก็บอกว่า ไอน่าจะชอบข้าวมากกว่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าไอไม่มีเวลา
อืม อืม
จะเร็วรวดเร็วอย่างนี้อาจจะเลือกเส้น
อ่า
อืมเพราะว่าข้าวจะทำให้คุณรู้สึกอิ่มแล้วก็คุณจริงคุณเป็นชายนีสอะ ทุกคนก็เช่นบ้านผมอ่ะ
อืม
ทุกคนชอบกินข้าวอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าไม่มีข้าวรู้สึกไม่ได้กินเลย
อ๋ออืมส่วนเพชร我更喜欢吃
อืม เมี่ยนอ่า
面เออฉันชอบเส้นมากกว่าอืมโอเคอ่ะทุกคนเรามาสรุปคำศัพท์ที่เราได้จากตอนนี้กันดีกว่านะคะ
อืม ได้ครับ
มา เริ่มที่คำแรกนะคะมา ผัก
ผัก
อืม
蔬菜青菜
นม
牛奶
ไข่ไก่
鸡蛋
เนื้อวัว
牛肉
น้ำปลา
鱼露
น้ำผึ้ง
蜂蜜
<laughs> ข้าว
饭
แถมให้อีกคำหนึ่งเส้น
面
เมี่ยนอ๋อโอเค
อืม
ทั้งหมดนี้ที่พูดมาทั้งหมด你最喜欢什么
ที่นี่ทั้งหมดเหรอ
มี 菜、蔬菜、牛奶、鸡蛋、牛肉、鱼露、
อ๋อ อ่าจริงๆอ่ะพูดถึง鱼露อ่ะน้ำปลาเป็น
蜂蜜
น้ำจิ้มชนิดหนึ่งที่ไอไม่เคยกินที่ไต้หวันเลยแต่ไต้หวันมีนะไอไม่เคยใส่แล้วก็ก็ไม่อยากจะใส่ด้วย
เออเออ อืม ทำไมอ่ะ
เพราะว่าได้กินก็รู้สึกว่าไอน่าจะไม่ชอบก็เลยไม่เคยใส่แต่ว่ามาไทย
อ๋อ ทุกอย่าง
ถูกใจมากเลย
จริงเหรอ
ชอบ
ชอบเลยเหรอ
ทา
ทาเลยเหรอ
เออ
ทาเอาเอาน้ำปลามาทา
ไม่ยูบอกว่าวันนั้นที่ยูสอน
อ๋อ ป้ายยา
อ่าป้ายยาเลยตอนป้ายยาเลยเขาชอบเลย
จริงเหรอ น้ำปลาเนี่ยนะ
คือข้าวผัดก็ใส่น้ำปลาแล้วก็ โอ้ใส่อะ
อร่อยเลย
อร่อยอร่อยจริงๆแล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งที่เป็นน้ำจิ้ม
อ่าฮะ เดาว่าเป็นซีฟู้ดใช่ไหม
อ่าซี ซีเอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ด
สีเขียวเขียว สีเขียวใช่ไหม สุดยอด
ยิ้มหนึ่งเลย
<laughs> นี่ทุกคนเพชรจะบอกให้ตอนที่เพชรไป แลกเปลี่ยนที่จีนอะเพชรต้องพกซีฟู้ดไปเลยนะน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
คิดว่าน่าจะไม่มีที่จีน
ใช่
อืมหาไม่เจอเลย
มันเป็นอะไร ใช่มันเป็นอะไรที่แบบถ้าไปแล้วแบบคิดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดมันเป็นอะไรที่ทรมานนะ
<laughs> ใช่
<laughs> เออเออ
อืม
อ่ะโอเค
น้ำปลาสุดยอด
เฮ้ยขออยากรู้คำศัพท์น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดหรอ ถ้าแปลง่ายๆอาจจะเป็น ไท式海鲜酱
อ่าไทชื่อ海鲜酱ก็คือ
อืม ใช่
น้ำจิ้มทะเลแบบไทย
ใช่ เพราะว่าเรารู้ว่าเฉพาะทะเลไทยเลยอย่างนี้อืม
<laughs> เออ อ่าโอเค อ่าตอนนี้นะคะทุกคนก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ เรื่องของอาหารการกินในภาษาจีนนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้เอาคำศัพท์พวกนี้เนี่ยได้ไปใช้กันจริงๆเนาะสำหรับตอนนี้นะคะพวกเราสองคนก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเจอกับพวกเราและรายการจีนแจ่มจ้านได้ใหม่ในตอนถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจเจียน
บ๊ายบาย